ที่เราได้ตอบอ่านแผนภูมิรูปภาพเป็นแล้วนะคะวันนี้ก็ให้ลองเขียนแผนภูมิรูปภาพเองนะคะลองเขียนแผนภูมิรูปภาพเอง วิธีการทำนะคะอย่างแรกเลยก็ต้องมีข้อมูลก่อนนะคะต้องรู้จักวิธีหารด้วยนักเรียนเตรียม สูตรคูณมาดูได้เลยนะคะ ใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินและขุนทำงานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้ได้เงินดังนี้ ใบบัว80ต้นกล้า40ขุน80แก้วตา20ออมสิน60พิจารณาข้อมูลจะเห็นว่าแต่ละจำนวนเป็นจำนวนที่หารด้วยอะไรลงตัว โอ้ยมีเลขอยู่ตรงนี้ นะคะจำไว้เลย เลข0ถ้าเลข0นะสิ่งที่จะหารลงตัวแน่ๆคือ2คือ5คือ10 2 5 10เข้าใจไหม นักเรียนเลือกเอาถ้าเป็นครูนะ ครูจะเลือกเอาเลข10เพราะว่าครูไม่อยากวาดรูปเยอะครูก็เอาเขียนเลย หารด้วย10ลงตัว จึงกำหนดให้1รูปแทนจำนวนเงิน10บาท เพราะว่า ครูไม่อยากแต่ถ้าใครจะเอา2ก็ได้นะ ใครจะเอา2ใครจะเอา5ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ข้อที่2เนี่ยจากข้อมูลข้อ1นำมาเขียนแผนภูมิรูปภาพโดยกำหนดให้ ไอเนี่ย แทน8บาทอ้าว เขาเอา8จ้าเขาเอา8ให้นักเรียนได้เติมคำตอบ ถ้า8บาทเหรอ ใบบัวได้เงิน80บาทแทนด้วยอันเนี้ยกี่ลูก ก็นักเรียนก็ใช้สูตรคูณแม่8เลย8คูณอะไรได้80นี่เราหารแล้วเราเคยหารแล้ว นี่อย่างนี้ใช่ไหม8 1เป็น8 0ถูกไหมคะ10รูป ต่อไปข้อ2แก้วตาได้เงิน20บาทแทนด้วย ไอเนี่ยจำนวนกี่รูป8คูณอะไรได้ใกล้20ที่สุด8คูณอะไรได้ใกล้20 8 1 8 2 16 8 3 24เกิน16เหลือเศษ4ใช่ไหมเพราะฉะนั้น4ก็คือครึ่งหนึ่งของ8เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ2รูปกับอีก1รูป อ่ะ ลองทำข้อ3 4 5เองนะคะลองทำ3 4 5เอง ต่อไปข้อที่3จากข้อที่1เขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยระบายสีเพื่อแสดงจำนวนเงินที่ใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินและขุนทำงานพิเศษได้ โดยระบายสีแทนจำนวนเงินของแต่ละคนถ้าใครไม่มีสี ใช้ดินสอแรงเงานะคะ อ่ะดูจากตรงไหนข้อ1คืออันนี้ไงนี่ข้อ1ครูบอกว่า 1รูปแทน10บาทใช่ไหม1รูปแทน10บาทเพราะฉะนั้น ครูก็จะใส่ว่า10บาท เราเขียนไว้เลย ใบบัว80แก้วตา20ใบบัว80แก้วตา20ต้นกล้า40ออมสิน60ต้นกล้า40ออมสิน60ขุน80อ้าว ไอเนี่ยแทน10บาทก็เพราะฉะนั้นใบบัวก็ต้องกี่รูปอ่ะเอาแก้วตาแล้วกัน แก้วตาก็ เท่าไหร่คะ20บาทก็2ลูกอย่างเงี้ย1 2เข้าใจไหมคะ อ่ะไปทำวันนี้ทำแค่3ข้อ